เรื่องของการกำกับดูแลกิจการที่ดี หรือที่เรียกว่า Good Governance เรื่องของความโปร่งใส Transparency ซึ่งเรื่องนี้พูดกันมานานครับ แต่มีแนวความคิดท่านหนึ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรา ท่านได้ให้ความคิดไว้ ผมว่าแหลมคมมากครับ เป็นแนวคิดที่ไม่ตายครับ ใช้ได้เสมอ ปรับใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ทุกองค์กร ทุกหน่วยงาน ทุกคน ท่านเคยกล่าวไว้ว่าบางครั้งในการตัดสินใจสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานปฏิบัติงาน เราไม่สามารถที่จะไปอ่านตัวบทกฎหมายได้ทั้งหมด หรือแม้กระทั่งข้อวินัยต่างๆของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริบทต่างๆ บางครั้งเนี่ยมันจะเป็นตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานที่ทำให้งานบรรลุแล้วเสร็จตรงนี้เนี่ยครับการใช้กฎระเบียบมาตรฐานต่างๆพวกนี้มันล่อแหลมต่อผู้ปฏิบัติงานทำให้บางครั้งผู้ปฏิบัติงานไม่กล้าตัดสินใจ เกิดการสูญเสียขึ้นในองค์กรในลูกค้าในผู้เกี่ยวข้อง ท่านบอกว่าบางครั้งในการปฏิบัติงาน ถ้ามีความจำเป็นต้องตัดสินใจให้มองสองข้อ ข้อที่หนึ่งคือผู้ที่ตัดสินใจลงไปจะต้องไม่ได้เป็นผู้ได้ประโยชน์จากการตัดสินใจนั้นโดยส่วนตัว ข้อที่สองก็คือองค์กรไม่เสียประโยชน์ในทางกลับกัน องค์กรต้องได้ประโยชน์จากการตัดสินใจนั้นๆ องค์กรคืออะไรครับ องค์กรก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรานี่แหละครับ ลูกค้าพนักงานผู้มีส่วนได้เสียนี่รวมเป็นองค์กรจะต้องได้ประโยชน์จากการตัดสินใจของเรา ขอให้คิดเสมอว่าหลักการง่ายๆแค่นั้นครับ เรานำมาปรับใช้กับการปฏิบัติงานของเราได้ตลอดชีวิตการทำงานของเราครับ
การกำกับดูแลกิจการที่ดี หรือ Corporate Governance หมายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานกำกับดูแล เช่น กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง กระทรวงพลังงาน และสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ซึ่งทำหน้าที่กำหนดทิศทาง และผลสำเร็จทั้งด้านการเงิน และไม่ใช่การเงิน ตามความคาดหวังที่มีต่อการก่อตั้งองค์กร PEA Khon Kaen ได้ใช้นโยบายด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี จากหน่วยงาน PEA สำนักงานใหญ่ มีมาตรการเพื่อส่งเสริมความโปร่งใสและป้องกันการทุจริต เพื่อให้ผู้บริหารและพนักงานทุกระดับยึดถือปฏิบัติ มีแนวทางการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณะ เปิดเผยข้อมูลสารสนเทศ ทั้งการเงินและไม่ใช่การเงิน โดยไม่บิดเบือนข้อมูล หรือสร้างรายการเท็จ ไม่นำข้อมูลภายในของ PEA ไปแสวงหาผลประโยชน์ โดยทุจริตด้วยวิธีการใดๆ สอง การให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีส่วนร่วม โดยเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงาน ประเมินผลความพึงพอใจ ความต้องการ ความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อพัฒนาการดำเนินงานของ PEA สาม ส่งเสริมความโปร่งใส มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และเผยแพร่ข้อมูลอย่างถูกต้องครบถ้วน สี่ การจัดการเรื่องร้องเรียนทุจริตประพฤติมิชอบ PEA ขอนแก่น มีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนและการแจ้งเบาะแสทุจริตประพฤติมิชอบ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center กล่องรับเรื่องร้องเรียน เป็นต้น คุ้มครองบุคคลที่เกี่ยวข้องกับข้อร้องเรียน และการแจ้งเบาะแสทุจริตประพฤติมิชอบ ให้เป็นความลับ โดยไม่เปิดเผยต่อบุคคลอื่น เร่งรัดติดตามกระบวนการสอบสวนให้เป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนด ห้า การป้องกันการรับสินบน ห้ามผู้บริหารหรือพนักงาน เรียกหรือรับสินบนหรือประโยชน์ใดๆ จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หลีกเลี่ยงการให้หรือรับของขวัญ หรือของกำนัลตามนโยบาย No Gift Policy รวมถึงการเลี้ยงรับรอง ให้แจ้งเบาะแสเมื่อพบการให้หรือรับสินบน หรือมีพฤติกรรมที่นำไปสู่การทุจริตประพฤติมิชอบในองค์กร หก การป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ให้ผู้บริหารและพนักงานรายงานการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ผ่านระบบ ซี โอ ไอ Reporting เจ็ด การตรวจสอบการใช้ดุลพินิจ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ คู่มือ และมาตรฐานต่างๆขององค์กรอย่างเคร่งครัด กรณีมีข้อสงสัย ประสบปัญหาในการตัดสินใจ ควรหารือเพื่อนร่วมงาน หรือสอบถาม ปรึกษา ผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น เป็นการแสดงความมุ่งมั่นของ PEA ที่จะส่งเสริมความโปร่งใส และป้องกันการทุจริตทุกรูปแบบ เพื่อพัฒนา PEA สู่ความเป็นเลิศ ในการเป็นองค์กรที่มีคุณธรรม และความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล เป็นองค์กรที่เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป PEA มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานเพื่อประชาชน ตามคำขวัญที่ว่า สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย